ฉางอัน Lumin รถไฟฟ้าจิ๋วสุด cute น่ารัก น่าใช้ ขับสนุก รูปทรงโค้งมน ไฟหน้าเป็นรูปดวงตาหลายคนเรียกว่าน้องง่วง
นอกจากจะมีความโดดเด่นทางด้านดีไซน์ที่น่ารักแล้ว ยังวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ด้วยการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ด้วยมอเตอร์ สามสิบห้า กิโลวัตต์ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ เพียง หกจุดห้า วินาที สี่สิบเจ็ด แรงม้า top speed หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตร แรงบิด แปดสิบสาม นิวตันเมตร ภายในกว้าง นั่งสบาย มาพร้อมดีไซน์มินิมอล หน้าจอทัชสกรีนกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว หน้าจอคนขับ เจ็ด นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน มีปุ่ม Push Start มีฟังก์ชันพื้นฐานการเชื่อมต่อมือถือ เชื่อมต่อบลูทูธ และมีระบบเกียร์ออโต้แบบหมุน สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ทั้งโหมด Eco และ Sport มีให้เลือก สอง รุ่น รุ่น เอ ซี สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น ดี ซี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
มีทั้งหมด ห้า สี พร้อมออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับ Lumin ได้แล้ววันนี้ ที่ DeepalTechaumporn Ratchaburi